อ่ะสามสองหนึ่งเอ้ยสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Delete สองห้าสี่เก้านะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับ Roblox Map JUDY Chapter 2 นะครับ ก็จนถึงปัจจุบันนี้ผมก็ยังตามหาว่านไม่เจอเลยนะครับสำหรับไอ้ map เพียนี่นะครับ โอเค ไป ไปเล่นกันเลยดีกว่า let's go
อุ๊ยมีมีภาษาข้างหน้าป่ะพีท
ได้เหรอ
เฮ้ยใครอยู่ในรถอ่ะ
เฮ้ยใครในรถเฮ้ยไอ้ว่านมึงไปไหนไม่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 
บ้าน
กูกัดขำมาตั้งนานแล้ว
มึงไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหน
กูกัดขำพวกมึงมาตั้งนานแล้ว
บ้านมึง บ้านมึงหายไปไหนมามึงมาอยู่นี่ได้ไงบ้าน
เดินมา
เดินเดินพ่อมึงแล้วรถนี่คือรถใคร
ไม่ใช่รถกูรถมึงไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่กูเดินมา
หามึงเนี่ยมึงมาสมัครงานที่นี่แล้วไม่มึงบอกว่ามึงจะมาสมัครงานแล้วมึงก็หายไปเลยอ่ะ
เออเหี้ยมันเป็นคนขายเตารีดอะมึงอะ
ว่า
เฮ้ย
ชนไปเลย
ลาออก
ไอ
เราอยากจะออก
อะไรเนี่ยทำไมเสียงมันไม่มีเอ้า
เอาหลุด ตึง
อ่ะโอเคกลับมาแล้วไป
เออ เฮ้ยขนลุกไปเปิดไปได้
อะอะไรอ่ะ
ล็อกไปทางนี้ก่อนปะ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยแพะ
เฮ้ย เฮ้ยเรามีอาหารแล้วเราอยู่ที่นี่ได้เลยเนี่ย
อาหารแค่นี้มึงอยู่ได้แค่วันเดียวนะ
ขนมปังใหญ่กว่าขากูอีก
เนี่ยมันกดได้อ่ะดูดูตรงนั้นเลย
ไหนไหนไหนเอาขาเทียบดิฟัง
เฮ้ยแขนกูดิแขนกูแขนกูแขนตะเกียบ
ดูดิ เท่าหัวเลยอ่ะเท่าหัวเลย
<laughs> ลูกฟักทองใหญ่กว่าหัวอีก นี่ซื้อพีทวิ่งไปเลย
ไป
เฮ้ย
ไปไปเลย
อันนี้
หุยอะไร
อะไรอ่ะ เฮ้ยไป อุ๊ยจุ๊บน่าเฮ้ยโอ้ยเฉียง
อย่าวิ่งเข้าไป
ไอ้เหี้ย
แล้วบันไดอยู่ไหนวะเนี่ย
บันไดอยู่นี่ อุ้ยไอ้
เฮ้ย อุ้ยเฮียแม่มึงอะ Let's go เลยพีทนำไปเลย
อาคีนิด
เออต้องการขี่เดินโล
มืดจังวะ
โตอยู่เปล่า
เนาะ
เออ
is lock มันล็อก
เดินไปทางขวาเดินไปขวาโต้เดิน
ไอ้เหี้ย
Oh no!
อุ้ย
อะไรอ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยนำว่างไอ้สัตว์ไปไป
อันนี้มันบันไดมันขึ้นไปห้องต่อไปมั้ย
ไหนเอาไปไหนแล้วอ่ะ
อ่าฮะขึ้นมาข้างบนบันไดไอ้สัตว์
กูไม่ไว้ใจห้องเชียร์ดีเลยเว้ย
ไปดิ ไปลอยไป
อุ้ยอุ้ยรูปปั้น
อุ้ยอะไร
เฮ้ย
ข้างหน้า
อ่ะอุ้ยอะไรข้างหน้า
เออ
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
เอาไอพีทอะ
วันนี้
ไปไหนกันหมด
อุ้ย
ไอ้โด
เฮ้ย
วีในกล้องมาล่ะไปแชะหน้ามึงอ่ะแชะหน้ามึงอ่ะเอาแชะหน้ามึงอ่ะถ่ายหน้ามึงเอาให้ผีดูอ่ะเฮียผีแม่งกลัวแล้วแบบมันก็หนีหนีออกคฤหาสน์ไปเลยอ่ะ
รูปอ่ะ พีทแค่มึงเข้ามานี่ผีก็กลัวจนหัวหดละ
สวัสดีครับ
Are you sure about that?
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่แน่
ฮัลโหลฮัลโหลโอ้โอ้โอ้ยเด็กเป็ด
หัวหัวมึงอะไรสัก
เฮ้ย
เฮ้ยค่อยๆเดินลงไป
หัวดีจ้า
อะไรอ่ะมึงดูดิ
เฮียมึงดูหน้ามันดิ
ถุงคุย
เฮ้ยมันคุยได้มันคุยได้
ฮัลโหลจูดี้
อ่า Hello Judy
อุ้ย มันเดินด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> กินข้าวเฮ้ยเอาสเต็กมาเสิร์ฟให้กูไอ้
Look after
คงไม่ได้ทานตับกระสือสินะ นี่ไง
ไปห้องนี้ต่อปะเราต้องไปห้อง
มาถ่ายไอ้ผีนี่ไง
สรุปจูดี้เป็นใครกูยังโอ้
นี้ต่อปะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยมึงทำอะไร
ไอโต้
ไปไปไปเดินไปต่อไปเดินไปต่อไปไปไป
เหรอ อะไรเนี่ย คือนะ
ไอ้ คฤหาสน์หรืออะไรวะเนี่ย
เฮ้ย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 
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงอะไรใครทุบไม้
ไอ้เหี้ย มันจะพังประตูไหมเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยมันทุบแรงมากเลยอะมันฝังอะไรไว้เนี่ยเลย
เฮ้ยอะไรอะพีทดูข้างหน้าดิพีทมีตัวขยับด้วย
ขวา เอ้ยมึงว่า
ถ่ายถ่ายถ่ายมันถ่ายมัน
ไม่ไม่มึงจะไปถ่ายมันดีวะ
มันเป็นเหมือนเครื่องจักรอะไรสักอย่าง
ว่าของเล่นหุ่นยนต์บังคับแน่เลยว่ะข้างหน้ามีห้องอยู่อ่ะเฮ้ยนี่ไงตุ๊กตาจอร์ดี้ซื้อเอาไปขายได้ไหมเนี่ย
ไอ้เชี่ยมึงดูหน้ามันดิ
Hello there. เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะไร
โอ้ my god
ได้
Hell no โอ้ Hell no อะไรอ่ะ
ตัวอะไรเดินมาวะ
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ยโต้
อยู่ในห้องนั้นอย่าเข้าไปไอ้ควาย
ว่าเราต้องเราต้องเดินตรงไป
ไว้ ได้
ว่านว่าน
มันหายไปแล้วไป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 อุ้ย ไอ้อะไรข้างหน้าน่ะ
เอาพีทเข้าไปเอาฉากหน่อยดิพีทจะได้มีคลิปให้คนดู
คอนเทนต์เหรอเฮีย ได้คอนเทนต์ เฮ้ย
ตายไหมน่ะ
เฮ้ย
ตายดิจะเหลืออะไรอ่ะว่าน
แล้วเราเจอว่าแล้วเราจะเข้ามาทำอะไรอีกในนี้นะฮะ
คอนเทนต์ครับเพื่อคอนเทนต์ เพื่อคอนเทนต์
ไป
โอ้โหเราต้องมองไปว่ะ
พวกมึงไปเอาคอนเทนต์กันแล้วโอ้
มันตัวอะไรเดินเมื่อกี้ไม่รู้กูหลบละกูหลบละกูหลบละปิดไฟปิดไฟอย่ามาเต้นกูอย่ามาเต้น
เอีย
เฮ้ย
โอ้ยกูเจอแล้วกูไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนต่อโอ้เอ้าโอ้
ไป ไป
what
เฮ้ย
โอ้ what
What the hell
เว้ยเฮ้ยน้ำทะลุผ้า what the
กลัวเดินไปข้างหน้าโดนชัวร์
มาดิ ไม่ไม่โดนโอ้โหมึงดูไอ อันนี้มันห้องโถงไว้ฟูกับแฟนป่ะเนี่ยเอ้ยมันมีปืนอะ
เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอมันให้
ไม่
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โอ้ไอ้โคตรพ่อไป
เดพี่ ไหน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 
อู้โอ้
อ่ะ
มันเดินได้ด้วย เฮ้ยมันมีบันได
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้กล้องไหนไล่
ซ้ายซ้ายซ้ายบนมันมีบันไดขึ้นมาได้
มันดักเกิดกู เฮ้ยไปไปไปเลยไปเลยไปเลยหันหลังเดินหันหลังเดินหันหลัง
มันหยุดได้แค่แป๊บเดียว
อะไร
เข้าไป
ฮะฮะ โดด
เข้าไป
อ๋อกุญแจตรงกลาง ไอ้คน ไปอะไร เอาเปิดได้แล้วมา
ไม่ไม่มีใครรอแล้ว เฮ้ยกูว่าแบบนี้ต้องมีแน่ๆ
โอ้ไม่นะเขาวงกต ไม่นะ
มีร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ไงมีรูหนอน
โอ้ my god
โอ้ เอ้ยเราขับรถไถกลับบ้านไหม โอ้มันส่วนไหนของปราสาทวะเนี่ย
เพราะกูเพิ่งมา
กูไม่ไว้ใจไอ้พวกนี้
โอ้โหข้างหลังเรา ข้างหลัง
โอ้
ข้างหลังเรา
เข้าบ้านได้เข้าบ้านได้เข้าบ้านได้เฮ้ยเห็นเห็น
นี่
quest ไหมเห็น quest ปะ
เฮ้ยปรุงยาพีทปรุงยาวิชาปรุงยา
เรียนวิทยาศาสตร์มาได้ใช้ก็วันนี้แหละกูดูหน้ามันหน่อยดิ
เขา อินเอ็นอิน
โอ้
หม้อ โอ้ยมันนี่หาสูตรปรุง
อ้าวอ๋อไปทางออกได้เลยไอ้ไปละ
โอ้โหกูเปิดมากูเห็นโลงโอ้
เฮ้ยนี่มันที่เดิมนี่ว่ะมันคือที่เดิมเว้ยเรากลับมาที่เดิม
ห้องเดิม แต่ว่ามันโซมกว่านะเว้ยเฮ้ยเอาโต้หลุด
อ้าวโต้หายไปเลย
Cause we're brothers first. Cause we've been through a lot, but it ain't over. We gon' keep it. You'll always be with me. Change the game without even knowing. And you'll always be my brother. How can we not talk about family when family's all?
ไหล
ไป
ให้กูนำเหรอ
พอ เออพอตุนวันไว้ เอาหลังเดินด้วย
จบแล้วใช่ไหมขอร้องจบแล้วจบเถอะ
โอ้มึงดูข้างหน้ามึง
เหี้ยฉากนี้มันหาสิเป็นมาอุ้ยอู้อู้
Don't let your kids watch it!
ต้องเข้าไปในบ้านมัน
ตอนนี้กูอยู่ข้างบ้านมันเนี่ยมีอะไรไหม
มีสมุด มีคีย์
รีวิ่งเลย
กลับเข้าไปปะเออต้องกลับเข้าไปแง่เลยเว้ยเราต้องกลับไปอ๋อห้องสมุดไงห้องสมุดอ่ะเราต้องกลับไปเว้ยมึงกลับมาเนี่ยแหล่งนี้แหละตรงนี้แหละ
อ้าวแล้ว อ๋อ โอ้โห
โอ้โหห้องสมุดอย่างกว้างอ่ะกูว่ามีแน่นอนอ่ะ
เออ โอ้โอ้โหโห
โอ้
อะไร
มันขยับได้
ฮะ
กูไปแล้วกูอยู่แล้ว
เอาไปไหนแล้วอ่ะ
โอเคไปได้ละโอ้โห โหมึงโคตรโล่งอ่ะไปรีบเดินด่วน
เอ้ยมันใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่ไป
เฮ้ยตรงนี้ไปไม่ได้
อืมจูดี้ได้ อู้ อู้อุ้ยรูอะไรเข้าไปก่อน กูเห็นมือมัน ตัดจบแต่เพียงเท่านี้กูไม่เล่นละ
แป๊บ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 ของกูร่วง ไอ้เหี้ยพังหมดชั้นวางกูแป๊บนึงนะกูพยายามหาทางใหม่ๆอยู่
พีท ไปหามึงแล้วพีทไปหามึงแล้วมันไปหามึงแล้ว
โอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยหรือว่าเราต้องล่อมันมาตรงนี้วะ แง่เลยว่ะ
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยกูไปล่อมาให้นะนกต่อให้ด้วย
เหรอเออ
เพราะว่ากูตายแน่นอน มามาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาละ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนกต่อด้วยนกต่อด้วยนกต่อ เออลงไปแล้ว
ล่วงไปแล้วทำไมจูดี้มันทะลุหนาวลง
โอ้ย
เอ้ย เนี่ยนะจู
<laughs> เออ
กูขอดูหน้าให้ชัด เนี่ยนะ
อืม ว้าว